บัดนี้วันที่4ีธันวาคม2567เป็นครั้งที่13บสามข้าพเจ้านายชายยุทธพวงหิรันขอถวายเสียงสวดสาธยายพสูตพัพปริษและมวนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจริยะบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยอัคระพื่นชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งสมันตาจักวาเสสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธรรมานุนิมุนิลาชะสะสุนันตุสักขะมะ โมคะาทางังสักเคกาเมจารูเปหิลิสิขะละเตตะเตจะทังจะตะลิเคปิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวนาาาันนะขะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภูมมาจะยันตุเทวาชะละทธะมะระวิสะมาเมยักษะคันทะพานาคา ติหันตาสติเกยังมุนิวะละวัจจานังสาธาโอมะเมสุนันตุธรรมะสวะนากะโลอะยัมภัณฑ์ตาธรรม,มสะสวะนากะโลอะยัมภะทันตาธรรมะสวะนากะโลอะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหัตโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามพุทธังสรณังขะฉามิธรรมังสรณังขะฉามิสังฆังสรณังขะฉามิ ทุต am <h itations> oh, ิยมปิพุทธังสระนังขชามิทุติยมปิธรรมังสระนังขชามิทุติยมปิสังคังสระนังขชามิตติยมปิพุทธังสระนังขชามิตติยมปิธรรมังสระนังขชามิตติยมปิสังคังสระนังขชามิบทที่สี่นาทิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจาวันเชนะ โสติเมโหตุสพพธาณทิเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวันเชนะโสธิเมโหตุสพพธาณทิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวันเชนะโสติเมโหตุสพพธา